กำทำนายคนเฒ่าบ่าเก่า เปิ้นได้พยากรณ์ไว้ว่า ต่อไปเบื้องหน้า บ่าแตงลายจะได้ขึ้นก้าง จ๊างจะเล่นกีฬา ป๋าจะติดคุก คนตุ๊กข์จะรวย ควายจะได้ขี่รถ ข้าวโพดจะกิ๋นหมู ปูจะได้ขึ้นเครื่องบิน ดำทมิฬจะมีก้า ป้าจะได้เลี้ยงหลาน อาจ๋ารย์จะเมาเหล้า ตุ๊เจ้าจะเอาเมีย เรือจะมีตี๋น เครื่องบินจะออกลูก ของถูกจะกลับมาแปง ของแดงจะเป๋นของขาว สาวๆ จะแอ่วหาบ่าว นักข่าวจะรุ่งเรือง สีเหลืองจะเหลือน้อย จะใส่สร้อยแผวข้อตี๋น ของกิ๋นบ่ต้องได้ทำ ฝนตกหำบ่ต้องกั๋วเปียะ ควายเผือกจะบ่มีหื้อหัน ลูกหลานจะออกซ่า ห่าจะลงมากิ๋น มีตี๋นบ่ถ้าได้ย่าง ฮ่อมตางบ่มีคนไต่ ม้องไหม้บ่มีคนตำ เสือลายดำจะซุนปื้นบ้าน ฝูงแรดจ๊างจะขึ้นอยู่บนหลังคา ปูป๋าจะดาษดื่น ต๊องอึ่งบ่ตันได้ปอง ปวกหนองจะเป๋นปิ๊ด สัตว์ปีกจะหนีไก๋ นกยางตี๋นใสจะกิ๋นป่าแห่ ป้อแม่จะอยู่ลุ่มลูก คนหนุ่มจะอยู่ตังบน สะเปาจะจนกั๋นตางอากาศ คนฉลาดจะนอนดึ้ง คนซึงจะออกไปเยียะก๋าน น้อยหนานจะหนีป่า น้ำท่าจะไหลขึ้นบ้านเฮียน ดินจะเปียงกั๋นอย่างหน้ากอง ตี้ดอนจะเป๋นตี้ลุ่ม คนหนุ่มบ่อยู่บ้าน ไม้ก๊านจะบ่ฮู้จัก พืชผักจะได้นอนมุ้ง ญี่ปุ่นเมืองจีนจะครองเมืองไทย อยากกิ๋นอันใดบ่ต้องไปสอด ปวกกับมอดจะบ่มีหยังกิ๋น หนี้สินจะมีกั๋นทั่ว บ่าถั่วจะบ่มีคนปลูกขาย นิยายจะก๋ายเป๋นความจริง แม่ญิงจะเอาเมีย จะมีในเบื้องหน้า แต๊แล ต้านตังหลาย ผิดพลาดประก๋านใดก็ขออภัยตวยเน่อเจ้า